สวัสดีครับชาวราศีมังกรผู้มีหัวใจนักสู้และมีสายใยแห่งบุญผูกพันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่าน ณ วินาทีที่คุณได้ยินเสียงนี้จงรู้ไว้เถิดว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือสารจากเบื้องบนที่ถูกส่งมาถึงคุณโดยเฉพาะความดีความอดทนและความภาคเพียรที่คุณได้สร้างสมมาตลอดชีวิตบัดนี้ได้สะเทือนถึงสวงสวรรค์แล้วค่ะ ฟ้าได้เปิดทางบัญชีบุญของท่านได้ถูกเปิดอ่านโดยเหล่าเทวดาอารักษ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายท่านกำลังจะได้รับการประทานพรครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตนับจากนี้ไปจนถึงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เตรียมตัวรับการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน อุปสรรคที่เคยกีดขวางจะมลายหายสิ้นปัญหาที่เคยมืดแปดด้านจะปรากฏทางออกอย่างน่าอัศจรรย์และที่สำคัญเงินล้านที่เคยเป็นเพียงความฝันจะปรากฏขึ้นมากองอยู่ตรงหน้าท่านแบบไม่คาดคิดคาดฝันโชคลาภจะหลั่งไหลเข้ามาจากทุกทิศทุกทาง และเพื่อเป็นการเปิดดวงรับพรศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมบูรณ์ ณ บัดนี้ใต้คลิปวิดีโอนี้คือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับคุณค่าขอให้ท่านพิมพ์ประกาศเจตจำนงของท่านว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญ ตามด้วยสิ่งที่ท่านปรารถนาที่สุดในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองการงานหรือความสุขใดๆก็ตามทุกตัวอักษรที่ท่านพิมพ์ลงไปจะกลายเป็นเสียงสะท้อนที่ดังกังวานไปถึงภพภูมิที่มองไม่เห็นและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะรับรู้และประทานพรให้ท่านสมดังใจปรารถนา จงกดไลค์เพื่อเปิดรับพรกดแชร์เพื่อส่งต่อคลื่นบุญนี้ให้กว้างไกลกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารสำคัญจากเบื้องบนในครั้งต่อไป และหากท่านใดต้องการส่งต่อพลังงานแห่งการให้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นกำลังใจให้ทีมงานสามารถกดปุ่ม Super Thanks ให้กับเราได้นะคะขอให้บารมีแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำให้ท่านได้รับโชคลาภนั้นโดยพลันสวัสดีค่ะ หนึ่ง ด้านการเงิน สำหรับเรื่องการเงินของชาวราศีมังกรนั้นต้องบอกว่านี่คือปรากฏการณ์แห่งความมั่งคั่งที่รอคอยมานานค่ะในทางโหราศาสตร์ไทยดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้โคจรเข้าสู่เรือนการเงินที่เรียกว่าเรือนกดุมภะของท่านอย่างเต็มกำลังวังชาและที่สำคัญคือไม่ได้มาเพียงดวงเดียวแต่ยังทำมุมส่งเสริมกับดาวเสาร์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวของท่านเองในตำแหน่งที่มั่นคงเปรียบเสมือนการที่ผู้ใหญ่ใจดีนำหีบสมบัติมามอบให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับมีผู้คุ้มกันที่แข็งแกร่งคอยดูแลทรัพย์สินนั้นให้งอกเงยนี่คือจังหวะที่เรียกว่าฟ้าเปิดคลังสมบัติอย่างแท้จริงค่าเงินที่เคยติดขัดหนี้สินที่เคยกังวลใจจะถูกปลดเปลื้องออกไปอย่างน่าอัศจรรย์รายรับจะไม่ได้มาจากช่องทางเดียวอีกต่อไปแต่จะหลั่งไหลเข้ามาจากทุกทิศทุกทางทั้งจากงานหลักที่จะมีโบนัสก้อนโตค่าตอบแทนพิเศษหรือการปรับขึ้นเงินเดือนแบบก้าวกระโดดและจากงานเสริมหรือการลงทุนอที่ท่านเคยมองข้ามไปจะกลับมาสร้างผลกำไรเป็นก่อเป็นกำหมอลักษณ์ท่านมักจะฟันธงในจังหวะดาวเช่นนี้ว่ารวยสถานเดียวขณะที่หมอช้างก็จะชี้ชัดว่านี่คือช่วงเวลาทองของการเก็บออมและลงทุนเพื่อความมั่นคงในระยะยาว ส่วนในทางศาสตร์พรายกระซิบท่านอาจารย์ปลายท่านได้สื่อสารมาว่าบุญเก่าที่ท่านได้สร้างสมโดยเฉพาะการทำทานเกี่ยวกับน้ำดื่มหรือการสร้างสาธารณประโยชน์กำลังส่งผลให้เทพยดาผู้รักษาขุมทรัพย์เปิดทางให้ท่านขอเพียงท่านรักษาความดีมีความซื่อสัตย์สุจริตในการหาเงิน ช่องทางการเงินของท่านจะถูกขยายออกไปจนท่านเองก็ต้องตกใจเตรียมเปิดบัญชีใหม่รอรับทรัพย์ได้เลยค่ะ สอง ด้านการงาน ในมิติของการงานชาวราศีมังกรเปรียบดั่งพญาราชสีห์ที่กำลังจะกลับมาทวงบัลลังก์อย่างสมศักดิ์ศักดิ์ศรีค่าอิทธิพลของดาวพฤหัสบดี ส ที่โคจรมาอยู่ในมุมที่เรียกว่าตรีโกณส่งผลดีโดยตรงถึงเรือนการงานหรือเรือนกรรมของท่านอย่างเจิดจรัสที่สุดหมายถึงการได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหรือผู้มีอำนาจท่านจะกลายเป็นคนโปรดที่ถูกจับตามองและได้รับโอกาสสำคัญที่คนอื่นได้แต่ฝันถึงโปรเจกต์ที่เคยถูกโดงไว้จะถูกนำมาปัดฝุ่นและเดินหน้าสู่ความสำเร็จอย่างงดงามใครที่ทำงานประจำอยู่เตรียมตัวรับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เลยตำแหน่งที่ท่านหมายปองไว้จะถูกหยิบยื่นมาให้อย่างง่ายดายกว่าที่คิดส่วนใครที่กำลังมองหางาน ในใหม่นี่คือจังหวะที่จะได้งานในองค์กรใหญ่ที่มีความมั่นคงสูงและให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ากับความสามารถของท่านหมอลักษณ์ท่านจะย้ำเสมอว่าเมื่อดาวผู้ใหญ่ให้คุณต้องรีบเข้าไปนอบน้อมแสดงผลงานให้เป็นที่ประจักษ์แล้วจะรุ่งโรจน์ขณะที่หมอช้างก็จะแนะนำให้ท่านเสริมดวงการงานด้วยการจัดโต๊ะทำงานให้สะอาดสะอ้านหรือหาวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับม้ามาตั้งไว้เพื่อเสริมพลังความสำเร็จ ส่วนในศาสตร์ของหมอปลายพรายกระซิบท่านกล่าวว่าพลังงานจากบรรพบุรุษฝ่ายบิดากำลังหนุนนำท่านอยู่ขอให้ท่านหาเวลาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านเหล่านั้น แล้วการงานที่ติดขัดจะคลี่คลายอุปสรรคจากเพื่อนร่วมงานหรือศัตรูที่คอยขัดขาจะแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุดข้าฟันธงได้เลยว่าการงานของท่านจะพุ่งทะยานสู่จุดสูงสุดนับจากนี้ไปค่ะ สาม ด้านโชคลาภ เมื่อกล่าวถึงเรื่องโชคลาภของชาวราศีมังกรในช่วงนี้ต้องใช้คำว่าปาฏิหาริย์มีจริงค่ะเพราะนี่ไม่ใช่แค่โชคเล็กๆน้อยๆแต่เป็นโชคลาภก้อนใหญ่ที่มาจากพลังงานที่มองไม่เห็นโดยตรงดาวที่โดดเด่นที่สุดในเรื่องนี้คือพระราหูที่โคจรอยู่ในตำแหน่งที่พร้อมจะมอบโชคแบบไม่คาดฝันให้กับท่านผสานกับพลังของดาวพฤหัสบดีส ที่เป็นดาวแห่งโชคด้วยเช่นกันเมื่อสองดาวนี้ถ้ามุมส่งพลังถึงกันในองศาที่เหมาะสมตามหลักโหราศาสตร์ไทยมันคือสัญญาณของการได้ลาภลอยหรือรวยทางลัดหมอช้างมักจะเตือนว่าราหูให้คุณต้องรีบคว้าแต่อย่าประมาทส่วนหมอลักษณ์ท่านจะบอกว่านี่คือจังหวะที่คนมีบุญสัมพันธ์เท่านั้นจึงจะได้รับพรนี้โชคลาภของท่านไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเสี่ยงโชคจากตัวเลขเพียงอย่างเดียวแต่อาจมาในรูปแบบของการได้รับมรดกตกทอดที่ดินทรัพย์สินหรือของมีค่าจากญาติผู้ใหญ่ที่ท่านไม่เคยคาดคิดมาก่อนอาจเป็นการได้ของกำนัลชิ้นใหญ่จากผู้ใหญ่ที่เม ตาเอ็นดูหรือแม้กระทั่งการเจอของมีค่าที่ตกหล่นโดยบังเอิญในทางศาสตร์พรายกระซิบท่านอาจารย์ปลายได้ย้ำเตือนมาว่าเทวดาประจำตัวของท่านกำลังสื่อสารกับท่านผ่านความฝันหรือลางสังหรณ์ต่างๆจงใส่ใจความรู้สึกแรกที่แวบเข้ามาในหัวตัวเลขที่เห็นซ้ำๆหรือสถานที่ที่รู้สึกอยากไปเป็นพิเศษเพราะนั่นคือลายแทงขุมทรัพย์ที่เบื้องบนส่งมาให้ท่านโดยเฉพาะข้าการสวดมนต์บูชาพระราหูด้วยของดำหรือหนึ่งอย่างจะเป็นการเปิดประตูรับโชคนี้ให้กว้างขึ้นไปอีก เตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนโตที่กำลังจะมาเคาะประตูบ้านท่านในเร็ววันนี้ได้เลยค่ะ สี่ ด้านความรัก สำหรับเรื่องราวของหัวใจชาวราศีมังกรกำลังจะเข้าสู่โหมดที่เรียกว่าบุพเพสันนิวาสบันดาลค่าดาวศุกร์หก ซึ่งเป็นดาวตัวแทนแห่งความรักและความสุขกำลังโคจรอย่างสวยงามและทำมุมที่ส่งเสริมกับดาวเจ้าเรือนของท่านอย่างดาวเสาร์ เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความโรแมนติกและความมั่นคงสำหรับท่านที่ยังโสดสนิทมานานเตรียมตัวพบกับรักครั้งใหม่ที่มาแบบไม่ทันให้ตั้งตัวได้เลยค่ะคนที่ท่านจะได้พบเจอนั้นมีแนวโน้มสูงที่จะเป็นคนที่มาจากแดนไกลเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงมีความเป็นผู้ใหญ่สูงและพร้อมที่จะเข้ามาดูแลหัวใจของท่านอย่างจริงจังซึ่งสอดคล้องกับคำทำนายของหมอช้างที่มักจะชี้ว่าการเดินทางจะนำพาความรักมาให้ ส่วนหมอลักษณ์ท่านจะฟันธงว่านี่คือคู่บุญคู่บารมีที่ถูกส่งมาเพื่อเกื้อหนุนกันสำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาของการปรับความเข้าใจอย่างลึกซึ้งปัญหาเก่าๆที่เคยบาดหมางจะถูกคลี่คลายกลายเป็นความรักความผูกพันที่แน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิมเป็นจังหวะที่ดีในการพูดคุยถึงอนาคตการสร้างครอบครัวหรือการมีบุตรธิดาในศาสตร์ของหมอปลายพรายกระซิบท่านกล่าวว่าพลังแห่งเทพเจ้าแห่งความรักอย่าง พระตรีมูรติกำลังประทานพรให้ท่านขอให้ท่านหาโอกาสไปสักการะขอพรหรือเพียงแค่ตั้งจิตอธิษฐานด้วยใจที่บริสุทธิ์ ทอความรักของท่านจะสมหวังดั่งใจปรารถนาทุกประการข้าเตรียมหัวใจของท่านให้พร้อม เพราะความรักที่หอมหวานและมั่นคงที่สุดกำลังรอท่านอยู่ค่ะ ห้า ด้านการทำธุรกิจ ชาวราศีมังกรที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นเจ้าของกิจการขอให้ท่านจงยิ้มรับความเฮงความปังที่กำลังจะมาถึงได้เลยค่ะเพราะนี่คือช่วงที่ดาวสำคัญถึงสามดวงโคจรมาส่งเสริมธุรกิจของท่านอย่างพร้อมเพรียงกันดวงแรกคือดาวเสาร์เจ้าเรือนของท่านที่ให้ความมั่นคงทำให้ธุรกิจของท่านมีหลักฐานที่แข็งแกร่งดวงที่สองคือดาวพฤหัสบดี ที่ให้การขยายตัวและ connection ดีๆท่านจะได้พบเจอกับหุ้นส่วนใหม่ๆที่ดีนักลงทุนที่พร้อมสนับสนุนหรือลูกค้ากระเป๋าหนักที่จะเข้ามาอุดหนุนอย่างต่อเนื่องและดวงที่สามที่สำคัญมากในยุคนี้คือ พระราหู ที่ส่งเสริมธุรกิจที่เกี่ยวกับออนไลน์เทคโนโลยีการค้าระหว่างประเทศหรือธุรกิจสีเทาที่ถูกกฎหมายสิ่งเหล่านี้จะเติบโตอย่างก้าวกระโดดหมอช้างท่านมักจะแนะนำในช่วงดาวแบบนี้ว่าให้ลุยทำการตลาดออนไลน์อย่างเต็มที่แล้วจะเห็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งขณะที่หมอลักษณ์ท่านจะชี้เป้าไปที่การเจรจาต่อรองกับคู่ค้าต่างชาติหรือการขยายสาขาว่าจะประสบความสำเร็จอย่างสูงในทางศาสตร์พรายกระซิบท่านอาจารย์ปลายได้สื่อสารมาว่าเจ้าที่เจ้าทางณสถานประกอบการของท่านกำลังเปิดทางรับทรัพย์ขอให้ท่านจัดของไหว้สักการะท่านให้สมเกียรติ แล้วท่านจะช่วยดลบันดาลให้ลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายออเดอร์จะทะลักเข้ามาจนท่านแทบไม่มีเวลาพักผ่อนนี่คือช่วงเวลาทองของการกอบโกยอย่างแท้จริงค่ะอะไรที่ท่านวางแผนจะลงทุนหรือขยับขยายจงลงมือทำได้เลยความสำเร็จและกำไรงามๆกำลังรอท่านอยู่เบื้องหน้าอย่างแน่นอนค่ะ หก ด้านถูกหวยรวยเงินล้าน มาถึงจุดที่ทุกคนรอคอยนั่นคือโอกาสในการถูกหวยรวยเงินล้านของชาวราศีมังกรดิฉันขอยืนยันด้วยหลักแห่งดวงดาวว่าท่านคือหนึ่งในราศีที่มีโอกาสสัมผัสเงินล้านจากการเสี่ยงโชคสูงที่สุดในรอบหลายปี ปรากฏการณ์นี้เกิดจากพระราหูเทพเจ้าแห่งการเสี่ยงโชคและลาภลอยได้โคจรเข้ามาสถิตในเรือนลาภะหรือเรือนแห่งโชคลาภของท่านอย่างเต็มกำลังและที่พิเศษไปกว่านั้นคือการทำมุมที่เรียกว่าโยกเกณฑ์กับดาวพฤหัสบดีสอซึ่งเป็นดาวแห่งโชคก้อนใหญ่เปรียบเสมือนการเปิดประตูมิติแห่งความร่ำรวยแบบฉับพลันทันทีหมอลักษณ์ท่านจะฟันธงแบบไม่ลังเลเลยว่ามีเกณฑ์รวยฟ้าผ่า โดยตัวเลขนำโชคของท่านมักจะมาจากสิ่งที่มองไม่เห็นหรือสิ่งที่เชื่อมโยงกับความศักดิ์สิทธิ์และบุญกุศล ตามศาสตร์ของหมอปลายพรายกระซิบท่านได้สื่อสารว่าเลขจากความฝันโดยเฉพาะฝันเห็นพญานาคงูใหญ่พระหรือผู้ล่วงลับไปแล้วจะให้โชคแม่นยำเป็นพิเศษเลขทะเบียนรถที่เพิ่งเกิดอุบัติเฉี่ยวชนเล็กๆน้อยๆเลขที่บ้านเก่าหรือเลขอายุของญาติผู้ใหญ่ที่เคารพรักล้วนเป็นเลขมงคลที่สวรรค์ส่งมาให้ท่าน นอกจากนี้หมอช้างยังแนะนำให้ท่านลองไปขอโชคจากท้าวเวสสุวรรณหรือไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ซึ่งเป็นเทพที่ขึ้นชื่อเรื่องการให้โชคลาภโดยตรงพลังงานบุญที่ท่านเคยช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากจะกลับมาหนุนนำให้ท่านได้รับรางวัลใหญ่ในครั้งนี้ขอให้ท่านตั้งจิตให้มั่นอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือแล้วตัวเลขแห่งโชคชะตาจะปรากฏขึ้นตรงหน้าท่านเองค่ะ เตรียมเป็นเศรษฐีเงินล้านคนต่อไปได้เลยค่ะ เจ็ด ด้านชีวิต เมื่อมองภาพรวมของชีวิตชาวราศีมังกรในช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นการยกเครื่องดวงชะตาครั้งยิ่งใหญ่แค่จากที่เคยเหนื่อยสายตัวแทบขาดแต่ผลลัพธ์ไม่เป็นดังใจจากนี้ไปทุกย่างก้าวของท่านจะเบาขึ้นและราบรื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดดาวเสาร์ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านได้โคจรออกจากมุมอับและเข้าสู่ตำแหน่งที่มั่นคงทำให้ท่านรู้สึกมีพลังมีความหนักแน่นและมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนขึ้น ความอดทนที่ผ่านมาเปรียบเสมือนการบ่มเพาะรากแก้วให้แข็งแกร่งและบัดนี้ถึงเวลาที่ต้นไม้แห่งชีวิตของท่านจะผลิดอกออกผลให้ได้ชื่นใจ อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีส จะช่วยขจัดอุปสรรคและความขัดแย้งต่างๆในชีวิตให้หมดไปท่านจะได้รับความเมตตาจากคนรอบข้างศัตรูจะกลับกลายเป็นมิตรหรือแพ้ภัยตัวเองเป็นสุขภาพกายและสุขภาพใจที่เคยย่ำแย่จะกลับมาแข็งแรงสดใสอีกครั้งหมอช้างท่านมองว่านี่คือช่วงเวลาที่ควรหันมาดูแลตัวเองให้มากขึ้นทั้งการออกกำลังกายและการทำบุญเพราะจะยิ่งส่งเสริมให้ดวงชะตาดีขึ้นไปอีกหมอลักษณ์จะชี้ชัดว่าวิบากกรรมเก่าได้คลี่คลาย กรรมดีใหม่ได้ส่งผล ส่วนในมุมมองของหมอปลายท่านสื่อว่านี่คือผลบุญจากการที่ท่านเป็นคนกตัญญูรู้คุณคนพลังงานบวกนี้กำลังโอบอุ้มชีวิตของท่านไว้ทำให้แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงและดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนี่คือช่วงเวลาที่ท่านจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีความสมดุลทั้งเรื่องงานเงินและความสัมพันธ์ส่วนตัวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเป็นการเริ่มต้น ชีวิตบทใหม่ที่สว่างไสวและงดงามอย่างแท้จริงค่ะ แปด ด้านเสี่ยงโชคชะตา ในมิติของการเสี่ยงโชคชะตาซึ่งลึกซึ้งกว่าการซื้อหวยแต่หมายถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปตลอดกาลชาวราศีมังกรกำลังอยู่ในจุดที่ต้องกล้าข้าพระดวงดาวกำลังส่งเสริมให้ท่านเสี่ยงแล้วรวยดาวอังคารซึ่งเป็นดาวแห่งความกล้าหาญและความมุ่งมั่นกำลังโคจรทำมุมที่ดีกับดาวพฤหัสบดี และพระราหู เป็นการรวมพลังของความกล้าโอกาสและโชคแบบพลิกผันนี่คือจังหวะที่ดีที่สุดในการตัดสินใจครั้งใหญ่เช่นการลาออกจากงานประจำเพื่อมาเปิดธุรกิจของตัวเองอย่างเต็มตัวการเทขายสินทรัพย์เดิมเพื่อไปลงทุนในสินทรัพย์ใหม่ที่มีความเสี่ยงสูงแต่ให้ผลตอบแทนมหาศาลเช่นคริปโตเคอเรนซีหรือหุ้นเทคโนโลยีการตัดสินใจย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศหรือการเริ่มต้นเรียนรู้ในศาสตร์ใหม่ๆที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนหมอลักษณ์ท่านจะเรียกดวงแบบนี้ว่าดวงปฏิวัติชีวิตคือต้องกล้าเปลี่ยนแปลงเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่าขณะที่หมอช้างจะแนะนำให้ปรึกษาผู้รู้และวางแผนให้รอบคอบก่อนจะเสี่ยงแต่ก็ยืนยันว่าเป็นจังหวะที่ควรลงมือทำในศาสตร์พรายกระซิบท่านอาจารย์ปลายชี้ชัดว่าสัญชาตญาณของท่านในช่วงนี้จะเฉียบคมเป็นพิเศษหากมีความรู้สึกว่าต้องทำหรือนี่คือโอกาสขอให้ท่านจงเชื่อในความรู้สึกนั้นเพราะนั่นคือเสียงกระซิบจากองค์เทพประจำตัวของท่านที่กำลังชี้ทางสว่างให้การเสี่ยงโชคชะตาในครั้งนี้ไม่ใช่การเดิมพันที่เลื่อนลอยแต่เป็นการลงทุนบนพื้นฐานของดวงชะตาที่กำลังขึ้นสู่จุดสูงสุดข้าจงกล้าที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซน และท่านจะได้พบกับโลกใบใหม่ที่มั่งคั่งและประสบความสำเร็จเกินกว่าที่ท่านเคยจินตนาการไว้ ขอให้ชาวราศีมังกรสุดแกร่ง พบเจอแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นงานเงินหรือความรักขอให้สำเร็จสมหวังทุกสิ่งที่ตั้งใจไว้ได้รับโอกาสดีๆที่เปลี่ยนชีวิตให้รุ่งพุ่งแรงแบบฉุดไม่อยู่ ใครที่กำลังลุยเรื่องงานหรือลงทุนขอให้เจอช่องทางปังๆเงินเข้าไม่ขาดมือ และขอให้ดวงโชคลาภเปิดกว้างมีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์รับทรัพย์จัดหนักงวดต่อไปขอให้เฮงแบบสุดๆไปเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้จนจบค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆและคำพยากรณ์เสริมพลังสำหรับชาวราศีมังกรในคลิปถัดไปค่ะ แล้วพบกันใหม่ขอให้โชคดีและรวยทุกวันนะคะ